ก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็จะมา test switching นะครับ ตัวเก่าเจ้าเดิมนะครับหนูทดลอง MOSFET เพิ่งมานะ มาอีกห้าตัวนะครับ ก็ใส่ไปสองตัวพอ เดี๋ยวพังมันพังทีละสี่ตัวเลย ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ใส่สองตัวพอนะครับ จะได้สักถึงสิบสองแอมป์ไหมเรามาดูกันครับ นี่ฮะ ผมจับเป็น max ไว้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ กระแสอยู่ที่ สิบหก แอมป์เลยนะครับ ขออนุญาต จับดูก่อนเพราะว่าผม test มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สิบหก แอมป์นะครับ สิบหก แอมป์เท่าเดิม ไฟตก หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ เนี่ยไฟตก หนึ่งร้อยสิบสี่ โวลต์นะครับ สิบหก แอมป์เหมือนเดิมนะครับ เอาใหม่นะครับ รีเซ็ตใหม่นะครับ แล้วดูใหม่นะครับ หนึ่งร้อยสอง โวลต์นะครับ เคยได้ สิบแปด แอมป์นะครับ สิบแปด แอมป์ นะครับ อันนี้มัน แปด โอห์มนะครับ เฮ้ย <laughs> นี่ไม่ใช่ แปด โอห์มนะครับ ผมเล่น สี่ โอห์มเลยนะครับ โอ้โห ดีนะไม่พังนะครับ โอเค จะได้รู้ว่ามันทนนะครับ ร้อย ร้อย เมื่อกี้เหลืออยู่ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสิบโวลต์ใช่ไหม ไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ร้อยสิบโวลต์กับ สิบแปด แอมป์นะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่วัตต์นะ ก็ไปคูณกันเอานะครับ ประมาณนี้ครับ ชิ่ง สิบแปด แอมป์นะครับ แค่นี้เฟสหนึ่งคู่นะครับ เฟสหนึ่งคู่ เฟสหนึ่งคู่นะครับ กับ ไอ อาร์ เหมือนเดิมนะครับ เจ้า ไอ อาร์ กับ เอส จี สามห้าสองห้า นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไฟอยู่ที่ เก้าสิบห้า ศูนย์เก้าสิบห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว จับให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นไฟลอยนะ นี่นะครับ ประมาณ เก้าสิบ โอ้ย เก้าสิบเจ็ด มันแล้วแต่ไฟบ้านนะ จังหวะไฟบ้านสูงต่ำนะครับ แต่ไม่ ไม่เกินร้อยศูนย์ร้อยแน่นอนครับ เพราะว่าผมใส่ ใส่วงจรคุมไฟอยู่ครับ ไม่ให้เกินร้อยโวลต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีเกินนะครับ ไฟบ้านใครสูงก็ไม่เกินนะครับ ก็ กำลังดีครับ นะ สวิตชิ่ง นะครับ เทสให้ดูนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ จริงๆกระแสไปได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ กระแสสูงสุด แต่ว่าผม ไม่อยากจะลากยาวนะ เพราะว่าเฟสหนึ่งคู่นะฮะ เฟสหนึ่งคู่เดี๋ยวระเบิดอีกนะครับ ไม่คุ้มนะครับ เพราะผมเล่น switching ตัวเนี้ยเฟสหมดไป สิบ ยี่สิบ ตัวแล้วนะ ความถี่ก็เล่นอยู่ที่ แปดสิบแปด เค ถึง เก้าสิบ เค นะครับ ตัวนี้ไม่ถึงร้อยนะครับ ถ้าเล่น หนึ่งร้อย เค ก็จะได้กระแสที่สูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็เข้าแค่นี้ก็เรื่อยๆแล้วครับแรงๆนะแรงๆ จะแรงกว่าในคลิปก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมเพิ่งมาทำใหม่นะครับ มาอัปเดตวงจรใหม่นะ มาอัปเดต ก็ ใส่เจ้าไดโอดนะครับใบพัดเข้าไปอีกนะครับ จะได้กระแสเพิ่มขึ้นมาแล้วจะจะพังยากขึ้นนะครับ มันเป็นวงจรที่ผมทำเองมันก็เลย ต้องค่อยๆพัฒนาไปอย่างนี้นะครับ สังเกตว่า สิบแปด แอมป์ไม่เป็นไรเลยนะครับไม่พังนะครับไม่พัง ปกติ test สี่โอห์มนี่ test ไม่ค่อยได้นะครับ test สี่โอห์มมันจะพังนะครับ switching ส่วนมากจะพังกันนะครับถ้า test สี่โอห์มนะครับแต่ตัวนี้รอดอยู่ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับ test ให้ดูคร่าวๆนะครับ กับ ไอ อาร์ นะครับได ไอ อาร์ ได ไอ อาร์ ก็แรงได้นะครับ ไม่ต้องใช้ระบบหม้อแปลงก็ได้สำหรับคนขี้เกียจ ขี้เกียจพันหม้อแปลงนะขี้เกียจพันหม้อแปลงก็เนี่ยใช้ได้คาร์ดีนี่แหละแรงเหมือนกันนะครับแรงด้วยเย็นด้วยนะครับตัวนี้ ครับ สิบแปด แอมป์กว่านะครับ ยังไม่พลิกดีด้วยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับตามอ่าที่ติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ